สวัสดีครับพบกับกิ๊ฟรถสวยปทุมธานีนะครับวันนี้กิ๊ฟจะพาชมรอบๆเต็นท์นะฮะบรรยากาศวันนี้ฝนตกนะฮะก็ระวังเป็นใครกันด้วยนะ มาครับผมนี่ฮะโตโยต้ายาริสนะจ๊ะเดี๋ยวพาชมไปรอบๆราคานี่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งน้อย ห้าหมื่น โลนะ พาชมไปเรื่อยๆนะฮะครับผมวันนี้ถือเอง นะครับตากล้องไม่อยู่นะจ๊ะนี่สวยๆแบบนี้จัดเซ็ตลงล้อแม็กมาเลยสวยๆเลยผ่อน สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคันนี้ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่น ก็ออกได้แล้วนะจ๊ะคันนี้สวยๆเลยนะฮะปี สองพันสิบแปด นะคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆเลยนี่ครับ Suzuki Ciaz นะฮะเป็นตัวโฉมใหม่นะครับผมปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นี่สวยๆเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่ตามหารถเก๋งอยู่ก็สอบถามมาได้เลยนะครับ มาครับนี่ครับ Toyota Vios นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมใหม่วิ่ง เจ็ดหมื่น โล สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆเลยแต่ละคันนี่การันตีไม่มีชนแน่นอนนี่เลยครับ Honda Jazz นะฮะ จี อี ฮะจัดเซ็ตลงล้อแม็กสวยๆมาให้ละ งามๆแบบนี้เลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบสอง นะฮะผ่อน หกพันสองร้อย บาท สวยๆเลยนะครับผมนี่นะฮะวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศรอบๆเต็นท์นะครับผมมีรถดีๆรถสวยๆมากมายเลยนะครับผมใครอยากได้รถรุ่นไหนยังไงก็สอบถามมาได้นะรถทุกคันมีเล่มหมดนะครับจะซื้อสดซื้อผ่อน ได้หมดเลยนะครับผมการันตีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องสามปี สามหมื่น กิโลนะมานี่เลย Honda Jazz สีขาวนะฮะปี สองพันสิบสอง นะจ๊ะ ลงล้อแม็ก ไอ อี สามสิบ สีชามาให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยเลิกผลิตนะนะตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้สวยๆนี่นะจ๊ะโอ้โหสวยๆงามๆแบบนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นรถใหม่ไม่น้อยนะฮะใหม่ สองหมื่น กว่าโล สวยๆจัดเซ็ตลงล้อแม็กมาแล้วแต่ลูกค้าจองมาแล้วนะจ๊ะคันนี้สวยๆเลยครับโอ้โหพาไปชมเรื่อยๆเลยนะพี่ๆนะใครที่ตามหาอยู่ตัวนี้เลยครับผม Isuzu D-Max สี่ประตู Highlander นะเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้สวยๆเลยปี สองพันสิบสี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฝากไว้ด้วยนี่รถใหม่ใหม่น้อยเราเยอะนะที่นี่ Revo นะฮะเป็นไงฮะ Z Edition นะฮะตัว Anti สวยๆแบบนี้นะฮะ ไม่สามหมื่นกิโล สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะโหคันนี้นี่เลยครับตัวท็อปนะฮะกล้องรอบคัน เป็นตัวยกสูงนาวาร่านะฮะสวยๆงามๆได้ตัว อี แอล ด้วยตัวท็อปเลย สี่แสนเก้าพัน บาทนะคันนี้สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะโอ้โหโตโยต้านะฮะผมรีโวด้าล็อกโคนะครับผม Prerunner ตัว cab เกียร์ธรรมดา สวยๆราคาสบายๆปี สองพันสิบแปด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่เลยครับโอ้โหไม่ หกพัน กว่ากิโลนะครับ สี่ แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ๆ สวยๆแบบนี้รีบมาจับมาจองก่อนนะ จองก่อนได้กล่องจองแค่ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะ รับประกันเครื่องเกียร์กล่องสามเออสามปี สามหมื่นกิโลนะจ๊ะ ปี สองพันยี่สิบสามนะคันนี้ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะรีโวอีกหนึ่งคันนะฮะ รถแบรนด์ที่คนไทยชอบเล่นกันนะฮะ สวยๆ งามๆนะครับ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญคันนี้นี่ สี่พัน โลนะครับผมแหมสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะฮะ Prerunner นะครับผมสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะฮะ ราคาย่อมเยาแบบนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด รถใหม่ไม่น้อยปีสูงๆแบบนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะอย่า สามารถติดต่อกิ๊บมาได้เลยนะครับผม ศูนย์หกหนึ่ง หกหกหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มีรถดีๆ รถสวยๆ มากมายเลยที่เต็นท์เรานี่ ครับผมกิ๊บการันตีไม่มีชนอย่างแน่นอนนะพี่ๆทุกท่านนะ ก่อนจากไปนะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะฮะ เป็นกำลังใจให้กิ๊บดวงน้อยๆ คนนี้นิดนึงนะครับผมแล้วจะหารถดีๆ รถสวยๆ มาให้ลูกค้าอีกเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวกิ๊บจะนำรถที่ถ่ายวันนี้อ่าไปเรื่อยๆนะครับผมผมจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันทีละคันทีละคันนะครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมก็อ่า ติดธุระเยอะหน่อยนะฮะเลยมีไม่ค่อยมีตากล้องมาอะไรวันนี้ก็มีโอกาสว่างๆก็มาถ่ายให้ลูกค้าได้ชมนะฮะเต็นท์เรานี่มีเล่มทุกคันการันตีนะครับ สวยๆงามๆมีรถมากมายนะครับโหเต็มเลยนะฮะให้ชมมาเลยนะฮะบรรยากาศรอบๆนะครับผมนี่ครับ โอ้โหเต็นท์รถเราอยู่ที่ M เต็นท์รถเรา MC เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับผมอยู่สถานที่ตั้งนี้เลยมารับชมตัวจริงได้ที่นี่เลยนะครับผม ยังไงก็ก่อนจากไปนะ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะครับผมขอบคุณมากพี่ๆทุกท่านนะฮะ แล้วพบกันอีกเด้อ สวัสดีจ้า